ภาพก็ได้ตัดมาที่พระเอกซึ่งเขานั้นได้เข้ามาภายในมิติของการทดสอบเทียนเจียวในระหว่างนั้นก็ได้มีเสียงพูดขึ้นมาว่าการทดสอบเทียนเจียวกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วจากนั้นก็ได้มีแสงบางอย่างพุ่งเข้ามาที่พระเอกแล้วเสียงก็ได้บอกกับพระเอกว่าการทดสอบด่านแรกคือการทดสอบความเข้าใจซึ่งจะให้เจ้านั้นทำความเข้าใจทักษะทางจิตวิญญาณที่อยู่ในคัมภีร์ม้วนนี้ถ้าเจ้าทำได้ก็ถือว่าผ่านพระเอกที่ได้ยินอย่างนั้นเขาก็รู้สึกดีใจเป็นอย่างมากพร้อมกับพูดว่าข้ากำลังต้องการทักษะนี่อยู่พอดีเลยเมื่อพูดจบพระเอกก็ได้ตั้งสมาธิแล้วทำความเข้าใจคัมภีร์ม้วนนี้แล้วจากนั้นไม่นานพระเอกก็ได้ทำการดูดกลืนทักษะนี้เข้าไปอยู่ในจิตใจของเขาและทำให้พระเอกนั้นได้ระเบิดพลังออกมาอย่างรุนแรงจากนั้นก็ได้มีเสียงบอกกับพระเอกว่าข้าไม่เคยเห็นใครที่สามารถผ่านด่านได้เร็วขนาดนี้มาก่อนแล้วในระหว่างนั้นพระเอกก็ได้พูดว่าข้าไม่คิดเลยว่าทักษะทางจิตวิญญาณที่ข้าได้รับมานั้นมันสามารถทำให้เจ้าหมีของข้านั้นมีพลังเพิ่มขึ้นถึง3เท่าเลยซึ่งมันจะทำให้ข้านั้นสามารถใช้ตบหน้าเจ้าชายได้อย่างง่ายดายเลยเมื่อพูดจบพระเอกก็ต้องการที่จะทำการทดสอบด่านที่2ต่อแล้วเสียงก็ได้บอกกับพระเอกว่าการทดสอบด่านที่2นั้นจะเป็นการทดสอบศักยภาพทางจิตวิญญาณถ้าศักยภาพของเจ้าเพียงพอที่จะทำให้จิตวิญญาณของเจ้าเปลี่ยนแปลงและสามารถทนจากแรงกดดันจากการทดสอบได้ก็จะถือว่าผ่านการทดสอบแต่ถ้าศักยภาพทางจิตวิญญาณของเจ้าไม่เพียงพอก็จะมีแต่ความตายเท่านั้นที่รอเจ้าอยู่จากนั้นแรงกดดันจำนวนมากก็ได้ถาโถมเข้าไปยังพระเอกซึ่งทำให้เขานั้นรู้สึกอึดอัดเป็นอย่างมากแล้วได้พูดว่าการทดสอบด่านที่2มันโหดขนาดนี้เลยอย่างนั้นเหรอในระหว่างนั้นก็ได้มีกลุ่มเมฆที่กำลังก่อตัวซึ่งมันนั้นได้ปล่อยสายฟ้าฟาดออกมาอย่างต่อเนื่องพระเอกที่ได้เห็นอย่างนั้นจึงได้เรียกเจ้าหมีออกมาแล้วมันก็ได้คำรามออกมาเสียงอย่างดังส่วนพระเอกที่กำลังทนจากแรงกดดันอยู่นั้นเขาก็ได้พูดว่าสายฟ้าที่ผู้อาวุโสซุยสร้างตอนที่กำลังฝึกฝนพิเศษอยู่นั้นมันเทียบไม่ได้กับสายฟ้าที่อยู่ที่นี่เลยในระหว่างนั้นเจ้าหมีที่กำลังต้านการโจมตีจากสายฟ้าอยู่นั้นมันก็ได้ระเบิดพลังออกมาอย่างรุนแรงเพื่อปัดการโจมตีนั้นออกไปแต่ว่าเจ้าหมีก็ไม่สามารถทำลายการโจมตีของพวกสายฟ้าได้ซึ่งทำให้พวกสายฟ้านั้นได้เข้ามาโจมตีเจ้าหมีอย่างต่อเนื่องแถมรุนแรงขึ้นอีกด้วยจนทำให้เจ้าหมีนั้นทนไม่ไหวและมันก็ได้ระเบิดพลังออกมาพร้อมกับคำรามเสียงอย่างดังแล้วได้ใช้แขนทั้งสองข้างรับการโจมตีจากพวกสายฟ้าเอาไว้พระเอกที่ได้เห็นอย่างนั้นเขาก็ได้คิดได้ว่าตัวข้านั้นไม่ได้รับการโจมตีจากพวกสายฟ้ามันน่าจะทำให้ข้าฝึกฝนให้กับเจ้าหมีได้แล้วพระเอกก็ได้นั่งสมาธิและรวบรวมพลังเพื่อทำการฝึกฝนจากนั้นไม่นานเจ้าหมีก็ได้มีพลังเพิ่มขึ้นซึ่งมันนั้นได้ต่อยสายฟ้ากลับคืนไปอย่างง่ายดายแล้วเจ้าหมีก็ได้ระเบิดพลังออกมาอย่างรุนแรงจากนั้นพระเอกก็ได้ลุกขึ้นยืนแล้วพูดว่าการฝึกฝนของข้ามันยังไม่จบลงแค่นี้หรอกแล้วเขาก็ได้กระโดดและวิ่งขึ้นไปบนหัวของเจ้าหมีแล้วพระเอกก็ได้พูดว่าข้าได้ฝึกฝนจิตวิญญาณของข้าจนแข็งแกร่งแล้วข้าก็เลยอยากจะรับการโจมตีนี้เพื่อทดสอบดูว่าข้านั้นแข็งแกร่งแล้วหรือยังเมื่อพูดจบพวกสายฟ้าก็ได้รวมตัวกันแล้วพุ่งเข้ามาโจมตีพระเอกเมื่อพระเอกได้รับการโจมตีเขาก็ได้พูดว่าการโจมตีในครั้งนี้จะทำให้ข้านั้นแข็งแกร่งขึ้นเป็นอย่างมากแต่ในระหว่างที่พระเอกได้รับการโจมตีอยู่นั้นพลังของเจ้าหมีก็ได้เพิ่มขึ้นเป็นอย่างมากแล้วทำให้ตัวของมันนั้นได้ขยายใหญ่ขึ้นไปอีกพระเอกที่เห็นอย่างนั้นเขาก็รู้สึกดีใจ แต่ในระหว่างนั้นก็ได้มีเสียงพูดขึ้นมาว่า แม้ว่าความเร็วและความคล่องตัวนั้นจะมีไม่มากก็ตาม แต่ด้านศักยภาพและพลังนั้นมีไม่จำกัด ดูเหมือนว่าหมีของเจ้านั้นจะอยู่เหนือระดับราชาไปแล้ว ซึ่งในโลกนี้ข้าไม่เคยเห็นใครมาก่อนที่มีความสามารถขนาดนี้ ถ้าอย่างนั้นเจ้าก็มีคุณสมบัติที่จะผ่านด่านที่ 2 พระเอกที่ได้ยินอย่างนั้นเขาก็ได้พูดว่าดูเหมือนว่าเจ้าหมีของข้าจะมีความสูงถึง 30 เมตร นั่นทำให้เจ้าหมีของข้านั้นแข็งแกร่งขึ้นเป็นอย่างมาก ซึ่งข้ารอที่จะตบหน้าองค์ชายสินซังกงไม่ไหวแล้ว จากนั้นพระเอกก็ต้องการที่จะทำการทดสอบด่านที่ 3 เมื่อพูดจบก็ได้มีผู้อาวุโสคนหนึ่งออกมาจากประตูมิติ ซึ่งเขาก็คือผู้ดูแลและควบคุมการทดสอบของเทียนเจียวแห่งนี้ แล้วผู้อาวุโสก็ได้พูดว่าการทดสอบด่านที่ 3 นั้นจะเป็นการทดสอบระหว่างองค์ประกอบของธาตุซึ่งจะเป็นการต่อสู้ระหว่างจิตวิญญาณธาตุดินและธาตุไม้ที่เป็นธาตุแพ้ทางกัน ถ้าเกิดเจ้าสามารถเอาชนะการต่อสู้ในครั้งนี้ได้ก็จะถือว่าผ่านการทดสอบด่านที่ 3 เมื่อพูดจบผู้อาวุโสก็ได้เรียกจิตวิญญาณธาตุไม้ของเขาออกมา พระเอกที่ได้เห็นอย่างนั้นก็ได้พูดว่านั่นมันผู้พิทักษ์แห่งจิตวิญญาณธาตุไม้นี่นะ จากนั้นผู้อาวุโสก็ได้พูดว่านี่คือผู้พิทักษ์แห่งจิตวิญญาณธาตุไม้ ถ้าหากเจ้าแพ้ในการต่อสู้ในครั้งนี้เจ้าก็จะตาย แล้วเจ้ายังคิดที่จะทำการทดสอบอยู่อีกหรือเปล่า พระเอกที่ได้ยินอย่างนั้นก็ได้เอามือทุบที่หน้าอกของตัวเองพร้อมกับพูดว่า ตอนนี้ร่างกายของข้าพร้อมที่จะปะทะอยู่ทุกเมื่อ ถ้าอย่างนั้นพวกเรามาไฟกันเลยดีกว่า เจ้าหมีที่ดีอย่างนั้นมันก็ได้คำรามพร้อมกับทุบหน้าอกของตัวเอง เพื่อเรียกขวัญและกำลังใจ ผู้อาวุโสที่ได้เห็นอย่างนั้นก็ได้สั่งให้ผู้พิทักษ์เข้าไปโจมตี ส่วนพระเอกก็ได้สั่งให้เจ้าหมีนั้นเข้าไปโจมตีด้วยเหมือนกัน เจ้าหมีที่ได้รับคำสั่งมันก็ได้รีบวิ่งเข้ามาโจมตีผู้พิทักษ์ แต่ว่าผู้พิทักษ์นั้นก็ได้หายตัวไปแล้วได้มาปรากฏอยู่ตรงหน้าของเจ้าหมี และได้กระโดดถีบเจ้าหมีอย่างรุนแรง พระเอกที่ได้เห็นอย่างนั้นก็ได้รวบรวมพลังแล้วเรียกโล่ออกมาป้องกันให้กับเจ้าหมี ซึ่งโล่ที่พระเอกได้เรียกออกมานั้นก็ได้โจมตีผู้พิทักษ์จนกระเด็นลงไปนอนกับพื้นอย่างน่าอนาถแล้วเจ้าหมีก็ได้ใช้กรงเล็บของมันโจมตีผู้พิทักษ์อย่างรุนแรง ผู้อาวุโสที่เห็นอย่างนั้นก็ได้พูดว่าช่างเป็นการโจมตีที่รุนแรงซะจริง ๆ แต่ว่าข้าคนนี้ก็ไม่ยอมออมมือให้หรอกนะ จากนั้นผู้อาวุโสก็ได้เรียกต้นไม้ขนาดใหญ่ออกมาโจมตีเจ้าหมี พระเอกที่ได้เห็นอย่างนั้นก็ได้ใช้โล่ของเจ้าหมีป้องกันการโจมตีเอาไว้ ผู้อาวุโสที่ได้เห็นอย่างนั้นก็ได้รวบรวมพลังแล้วเรียกต้นไม้จำนวนมากออกมาโจมตี จนทำให้เจ้าหมีนั้นได้ร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด พระเอกที่ได้เห็นอย่างนั้นก็ได้ระเบิดพลังออกมาเพื่อเพิ่มพลังให้กับเจ้าหมี เมื่อเจ้าหมีได้รับพลังแล้วมันก็ได้ทำลายต้นไม้ที่อยู่บริเวณนั้นทิ้งอย่างง่ายดายแต่ว่าผู้พิทักษ์ที่ติดอยู่ตรงกรงเล็บของเจ้าหมีนั้นก็ได้หลุดออกมา จากนั้นผู้พิทักษ์ก็ได้เรียกดาบของเขาออกมา แล้วได้พุ่งเข้าไปโจมตีเจ้าหมีอย่างรวดเร็ว พระเอกที่ได้เห็นอย่างนั้นก็ได้รวบรวมพลัง แล้วได้เรียกโล่ออกมาเพื่อป้องกันให้กับเจ้าหมี แต่ว่าการโจมตีของผู้พิทักษ์นั้นรุนแรงมากเกินไป จนทำให้โล่ของเจ้าหมีนั้นเกิดความเสียหายเป็นอย่างมาก ผู้อาวุโสที่ได้เห็นอย่างนั้นก็ได้พูดว่า ดูเหมือนว่ากลยุทธ์ของเจ้านั้นจะใช้ได้เลยนี่นะ พระเอกที่ดีอย่างนั้นก็ได้พูดว่าที่ข้าใช้ไปนั้นก็แค่พลังส่วนหนึ่งของข้าเท่านั้นเอง เมื่อพูดจบเจ้าหมีก็ได้กระแทกโล่เพื่อที่ให้ผู้พิทักษ์นั้นได้กระเด็นถอยกลับไป จากนั้นผู้อาวุโสก็ได้รวบรวมพลังแล้วระเบิดพลังออกมาอย่างรุนแรง ซึ่งผู้อาวุโสที่ได้ระเบิดพลังไปนั้น เขาต้องการที่จะเรียกมังกรจิตวิญญาณธาตุไม้และเสือแห่งจิตวิญญาณธาตุไม้ จากนั้นไม่นานก็ได้มีต้นไม้ปรากฏออกมาสองต้นพร้อมกับท้องฟ้าที่กำลังมืดมน แล้วทันใดนั้นก็ได้มีประตูมิติพร้อมกับมังกรที่กำลังลอยออกมา พร้อมกับประตูมิติอีกบานหนึ่งที่ได้มีเสือกระโดดออกมาซึ่งผู้พิทักษ์ทั้ง3นั้นก็ได้พุ่งเข้ามาโจมตีเจ้าหมีอย่างรวดเร็ว พระเอกที่ได้เห็นอย่างนั้นเขาก็ได้ใช้ท่าไม้ตาย ซึ่งเป็นท่าที่เพิ่มพลังให้กับเจ้าหมีถึง3เท่า เมื่อเจ้าหมีได้รับพลังมาแล้วมันก็ได้คำรามออกมาเสียงอย่างดัง แล้วได้จับเจ้าเสือที่ได้กระโดดเข้ามาโจมตี และได้โยนมันออกไปชนผู้พิทักษ์ทั้งสองจนกระเด็นถอยออกไป และได้ลงไปนอนกองกับพื้นอย่างน่าอนาถแต่ในระหว่างนั้นผู้พิทักษ์ทั้งสองก็ได้ฟื้นขึ้นมา แล้วผู้พิทักษ์คนแรกก็ได้ดูดพลังของเจ้ามังกรเพื่อเพิ่มพลังให้กับมัน จากนั้นผู้อาวุโสก็ได้สั่งให้ผู้พิทักษ์เข้าไปโจมตีพระเอกที่เห็นอย่างนั้นเขาก็ไม่น้อยหน้าได้สั่งให้เจ้าหมีนั้นเข้าไปโจมตีด้วยเหมือนกัน ผู้พิทักษ์กับเจ้าหมีก็ได้เข้าไปต่อสู้กันอย่างรุนแรง แต่ว่าผู้พิทักษ์นั้นก็ได้พ่ายแพ้ให้กับพลังของเจ้าหมี พระเอกที่เห็นอย่างนั้นก็ได้สั่งให้เจ้าหมีนั้นใช้ท่าไม้ตาย ซึ่งให้เจ้าหมีนั้นกระทืบพื้นอย่างรุนแรง เพื่อสร้างน้ำหินจำนวนมากออกไปโจมตี แต่ในขณะเดียวกันนั้นผู้พิทักษ์ก็ได้ใช้เจ้ามังกรออกมาป้องกัน ซึ่งน้ำหินที่เจ้าหมีได้สร้างขึ้นมานั้น แข็งแกร่งเป็นอย่างมาก จนทำให้การป้องกันของผู้พิทักษ์นั้นถูกทำลายลงไปได้ จนทำให้ผู้พิทักษ์นั้นได้กระเด็นลงไปนอนกองกับพื้นอีกครั้ง แล้วเจ้าหมีก็ได้กระโดดเข้าไปเพื่อที่จะโจมตีซ้ำ ผู้อาวุโสที่เห็นอย่างนั้นก็ได้รีบเรียกจิตวิญญาณของเขากลับในทันที เจ้าหมีที่ได้เห็นผู้พิทักษ์หายไปต่อหน้าต่อตามันก็ได้คำรามออกมาเสียงอย่างดัง พระเอกที่เห็นอย่างนั้นก็ถึงกับกุมขมับเลยทีเดียว หลังจากนั้นผู้อาวุโสก็ได้พูดว่าเจ้าคือคนที่9ที่สามารถต่อสู้กับข้าได้ในรอบ500 ปี ในเมื่อเจ้ามีความสามารถที่ชนะข้าได้แล้วก็ถือว่าเจ้าผ่านการทดสอบด่านที่3 ซึ่งชื่อของเจ้านั้นจะถูกจารึกไว้ที่อนุสาวรีย์เทียนเปยว่าเจ้านั้นมีความสามารถผ่านการทดสอบเทียนเจียวด่านที่3ได้ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตอนนี้ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอกราบอภัยมาณที่นี้ด้วย อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ